ภูเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าใคร มันยืนอยู่เฉยๆ แต่ลมที่พัด อุณหภูมิที่ร่วงฮวบ ธารน้ำแข็งที่เคลื่อนทีละมิลลิเมตร รวมกันเป็น เงื่อนไขที่เรียบง่ายและโหดร้าย เมื่อคืน มีคนหนึ่ง เดินช้าลงเพียงครึ่งก้าว อีกคนตัดสินใจช้าไปเพียงสิบนาที ตอนเช้าธารน้ำแข็งแตกเสียงเบา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนนี้ตำนานต้องสงสัยจะพาคุณขึ้นสู่ยอดที่คนไม่อยากออกเสียง ไม่ใช่เพื่อยกย่องความบ้าบิ่น แต่เพื่อถามคำถามที่จำเป็นที่สุด อันตรายวัดกันอย่างไร และเราจะคุยกับภูเขาอย่างไรให้กลับลงมาได้อย่างปลอดภัย
คำว่าอันตรายที่สุดไม่ได้มีคำตอบเดียว เราจะใช้ ห้า ปัจจัยเป็นเลนส์ Fatality to Summit Ratio สัดส่วนผู้เสียชีวิตต่อจำนวนผู้ที่ถึงยอด ชี้ กัดโหด ความยากทางเทคนิค หน้าผาชัน น้ำแข็งแข็ง ไต่ผสมหิน น้ำแข็ง และหิมะ ความไม่เสถียร avalanche corridor serac แขวน crevasse ซ่อนมีด สภาพอากาศความโดดเดี่ยว หน้าต่างอากาศสั้น การกู้ภัยเข้าถึงยาก มนุษย์ปัจจัย ความแออัด ความอ่อนล้าตัดสินใจ summit fever และเวลากลับตัวที่ละเลย
ตัวจริงเสียงจริงของภูเขาที่อันตราย สิบ Denali ความหนาวระดับขั้วโลกบนไหล่ทวีปอลาสกา ยอดสูงสุดของอเมริกาเหนือ แต่สิ่งที่โหดคือละติจูดและสภาพอากาศป่าเถื่อน ความกดอากาศต่ำกว่าที่คาดเมื่อเทียบความสูง ทำให้ร่างกาย drop เร็วกว่าที่วางแผน โหดตรงไหน พายุฤดูใบไม้ผลิที่พลิกเต็นท์ได้ในพริบตา ความโดดเดี่ยว การลำเลียงช่วยเหลือลำบาก รอยแตกธารน้ำแข็ง crevasse ที่ถูกกลบด้วยหิมะฝุ่น เก้า Matterhorn ภูเขาของคนทั่วไปที่ไม่ทั่วไป สวิสยิตอิตาลี ชื่อดังจนใครๆก็อยากขึ้น และนั่นเองคือความเสี่ยง ทางหินปะปนกรวดลื่น บวกสภาพอากาศเปลี่ยนฉับพลัน เท่ากับหลงทางง่าย rockfall จากผู้เบื้องบน โซ่ความผิดพลาด ยอดนิยมเท่ากับความหนาแน่นสูง เท่ากับตัดสินใจช้า แปด Eiger North Face กำแพงที่เล่าเรื่องเลือด น้ำแข็งและเวลา สวิตเซอร์แลนด์ กำแพงนอร์ทวานเป็นตำนาน เพราะมันเปลี่ยนหน้าไว แดดครึ่งวัน เงาครึ่งวันเท่ากับ น้ำแข็งแปลงร่างตลอดเวลา เส้นทางยาวบนหน้าผาที่ต้องอ่านจังหวะอากาศ หินร่วงหรือน้ำแข็งร่วงที่คุณไม่ได้ก่อ เจ็ด เอเวอเรสต์ อันตรายจากความสูงและจากคน เนปาล ทิเบต สูงสุดของโลก แต่ไม่ใช่ยากสุดทางเทคนิค อันตรายจริงๆ คือ คุมบู icefall ความหนาวระดับโซนมรณะ และความแออัดในหน้าต่างอากาศสั้น บันไดอลูมิเนียมข้ามรอยแตกที่ขยับทุกคืน การจราจรติดบนสันมีด เท่ากับออกซิเจนสำรองร่อยหรอ
หก ดาวลากิรี ระเบียงหิมะที่หลอกให้เชื่อใจ เนปาล หน้าหิมะขาวเนียนคือกับดัก ที่นี่มี avalanche corridor ชัดเจนหลายช่วง แผ่นหิมะเลื่อนหักแบบไม่มีสัญญาณ ทางไต่หิมะแข็งยาวและลมเฉือน วินัยการตั้งแคมป์ห่างจากร่อง avalanche ต้องเป๊ะ ห้า มนัสลู ยอดประชาธิปไตยที่คนเข้าใจผิด เนปาล ชื่อว่าง่ายกว่าในหมู่ แปดพัน เมตร จึงเกิดความหนาแน่นสูง แต่โดมยอดและแนวสันหิมะมี cornice เปราะ ก้าวผิดคือใช้ขอบอากาศ Avalanche บ่อยในช่วงเปลี่ยนฤดู ฝูงชนดันให้ตัดสินใจเร็วหรือช้ายังผิดจังหวะ สี่ คังเจนจุงกา ความศักดิ์สิทธิ์กับความดื้อนิสัยของอากาศ เนปาล อินเดีย ธุรกันดารเข้าถึงยาก สายพายุจากอ่าวเบงกอลซัดเต็ม เส้นทางยาวและเหนื่อย สะสมจนคนพลาดในช่วงท้าย crevasse ลึกยาว snow bridge บาง พายุปะทะทางตะวันออกแบบไม่เตือน สาม Nanga Parbat หน้าผา Rupal ที่สูงที่สุดในโลก ปากีสถาน กำแพงหิมะหินที่มหาศาล จนทำให้ความผิดพลาดเล็กกลายเป็นเวลาเสี่ยงใหญ่ หน้าต่างอากาศแคบ เทคนิคบวกความอึดต้องมาพร้อมกันหมด ไต่ผสมระยะยาวในอาณาจักรของ Avalanche กู้ภัยยากเพราะพื้นที่โล่งสูงชัน สอง K ทู คอขวดที่ตัดสินชะตา ปากีสถาน จีน K ทู ไม่สูงสุด แต่ซื่อสัตย์กับความชันและลม ช่วง bottleneck คือทางผ่าใต้ serac แข็งขนาดตึก แค่ลมเปลี่ยนหรืออุณหภูมิขยับก็เปลี่ยนเกม ไต่แข็งชัน สมาธิยาว หน้าต่างอากาศสั้น ความผิดพลาดของทีมหนึ่งคือโดมิโนทีมอื่น หนึ่ง Annapurna หนึ่ง เนปาล ทางเดินของหิมะที่ชอบสุด สถิติกัดโหดในประวัติศาสตร์ เหตุผลไม่ลึกลับ คือความไม่เสถียรของ slope และ serac ที่แตกแบบไม่ให้สัญญาณ เส้น avalanche ผ่านเส้นทาง หน้าต่างอากาศดีสั้นมาก ขึ้นช้าคือติดในเขตเสี่ยงนาน
เพราะยอดคือคำตอบง่ายสำหรับคำถามยากของชีวิต ตัวตน คำประกาศ ความฝัน และภาพที่จะกลับบ้านไปเล่า Summit Fever จึงไม่ใช่ไข้ แต่คือภาวะรับรู้บกพร่องชั่วคราวเมื่อเป้าหมายอยู่ตรงหน้า บทเรียนสำหรับเรา ตั้งเกณฑ์กลับตัวก่อนเริ่มไต่ มอบสิทธิยับยั้งให้คนที่อ่อนล้าหรือหนาวหลับ ถ้าเขาพูดว่าไม่ปลอดภัย ทีมต้องเชื่อ
กฎสั้นๆ ที่ช่วยชีวิตได้จริง Rule of Three ถ้ามี สาม ปัจจัยเสี่ยงเกิดพร้อมกัน อากาศขุ่น บวกหิมะสด บวกทีมช้า เท่ากับกลับ Turn around time เวลา deadline ไม่ขยับตามอารมณ์ Buddy check ออกซิเจน เชือก เงื่อน ต้องมีเพื่อนตรวจเสมอ Micro breaks หยุด หกสิบถึงเก้าสิบ วินาที เพื่อลดความล้า ตัดสินใจไม่ให้ถดถอย No blame culture พูดคำว่าถอยได้โดยไม่ถูกตัดสิน
ภูเขาไม่เคยแพ้ใคร มันรออยู่เงียบๆอย่างที่มันเป็นมานานกว่าชีวิตเรา คำถามจริงๆไม่ใช่ว่า คุณถึงยอดหรือไม่ แต่คือ คุณกลับลงมาอย่างไร และพรุ่งนี้ คุณยังเล่าเรื่องนี้ให้คนที่รักได้ฟังหรือไม่ ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างภาพบนยอด กับเสียงหัวเราะที่บ้าน คุณจะเลือกอะไร